โดยสบายดีสวัสดีเด้อเนาะกะยักกะยักมาข่อยบ้านลุงเจ้าลุงย่างสิแล้วข่อยก็ได้
เอายัง
<laughs> อันข้าวสามกล่อง
สามกล้องกับเบอร์ใด
โดย อันนุ่มน่ะนุ่มน่ะสองกล่องข้าวน่ะสามกล่องนุ่มน่ะเบอร์หนึ่ง
สาม
บ่นุ่มข้าวน่ะสองกล่อง
ไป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 
ข้าวน่ะ
เขานะสามลูกนะสอง
ใช้ ใช้เครื่องกระดูก
ฉันบ่
โดย
ข่าวเบอร์ใด
มันมีแต่เท่านี้แล้วว่ะแม่นเอาสามกล่อง
มีแต่เบอร์เดียวเนาะ
ตื่นแต่เช้าในเดือนนึงมื้อนี้เนาะ
โดย
อันนี้ให้ประธานป้องเอา
ว่าเราสิเอาอีบ่ได้กับเพิ่นเพิดเบอร์เอส
ข่อยเว้าออก
ไหนไปยังไงเนี่ย
โดยเนาะมื้อนี้ไปละ
เอาเนี่ย
นะ นี่แหละแล้วเตียงไงมาพี่มาพี่
อืม เพิ่นเพิดเด็กน้อยเดือนหนึ่งบ่คือเดือนปลายแหละเบอร์เอสเนาะ สีส้มเนาะมันจังใส่มันจังบ่ใหญ่เบอร์สีเขียวมันสีใหญ่
เบอร์ใด
เพิดอีกจักอัน
ได้เชื่อก่อนเลยเนาะ
สองสามสอง
สองเพิดสอง ขนม400,000
ไปไปไปพอลอง
เอายังเอาเนาะ
เป็นลง
<laughs> เอาว่าเฮ็ดมาใหม่คือไปหนีบมันดิ
ฮะ
คือเฮ็ดมาใหม่คือหนีบมัน
เอามันตกปลา
พี่มาเอาขนมพี่
เอ
เพิ่นจะกวดเพิ่นจะกวด
อ
ไป
อย่าแล้วเพิ่นจะให้เบิ่งช่างเพิ่น
มา รวมกัน
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
แบบใดก็ได้แบบเฮาแจกแม่น
เป็นพวกน้อยบ่หรือพวกแพง
มาขายขนมมานี่มาลูก
พวกน้อยเนี่ยที่ไปแจกง่ายนะ
ขายขนมขายขนม ใช้ใช้ใช้
ใส่มาเบิ่งเนาะนี่กวดรถนี่
เลยเนาะ
ลุก
วันนี้กระทั่งพอเตียงเพิ่นสิไปเมืองพีนไปแจกเครื่องแจกของอีกแล้วเนาะเฮากะเพิ่นซื้อเครื่องในห้างเฮาเฮาก็สิจัดเครื่องให้เพิ่นเนาะทั้งมีทั้งนม ทั้งข้าวทั้งเพิ่นเพิด
นี่เดี๋ยวนี่ไปเจ็บ
เออแบบนี้บ่
ยามลำบ่ครับ
แต่ได้บอก
45ตัว น้องบิวสบายดีกันเด้อ
เอาประมาณเท่าไหร่
สบายดี
45บ่ค่อย
แม่
ลายดอก
แล้วตัวเก่าอันนี้ ตัวเก่าบ่
แกนี่แหละเอา
หกเจ็ด เอาแขนก็บ่ได้บ่ได้แขน
เป็นบ่
สบายดีป้าลุงงามๆกัน โดยพักมามีสิถามอีดาไปเป่าเค้กบ่เมื่อคืนนี่ได้เป่าอยู่บ่
บอก
บ่ได้เป่าอ้ายบ่แม่นมันเกิดเจ้าเฮ้ย
ไป
แค่นี้ยัง
สี่พัน
มาฮะ
น่ะหาสำรวจตั้งแต่เช้าแท้นี่ ฮะ อย่ารอดเบิ่งกระมวยน้อยนี่ หืนมาเบิ่งนี่พอเตียงกับพอตื่นเฮ็ดยังอันนี้
มีน้ำ
เอาเอาทางนี้ก็มี
<laughs>
ยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่
สบายดีเด้อ
ปากกล้าตั้งคุยอยู่
เลย
แขกพวกเอามาไหมลูกเอามา
เอากระต้านี่
เอาถุงมา
เก็บใส่ลูกเก็บใส่กระตานะบิว
นม
นม
ประเภทพวกนี้บ่นี่บ่ แบบไหน แบบไหน มานมมันก็ลายนมเลย พี่บอกช่างเงินหน่อยจะได้ตัวไหน
อยู่ตายบ่
จะได้เป็นแก๊สกับข้างหลังเลยดิ
เล็กกระซอย
น้อยใหญ่
เอากล่องน้อยก็ได้
กล่องน้อย ເປັນແກັດບໍ່?
ເອົາເປັນແກັດບໍ່?
ຮະ ແກັດເທົ່າໃດ?
ແກັດ 200,000 ບໍ່? ເອົາເງິນ 250,000.
ແກັດໜຶ່ງ.
ແກັດໜຶ່ງ.
ບໍ່ ເອົາ ຄືບໍ່ເອົາໂຕຂອງຂ້ອຍນະ?
ຮະ?
ອັນແກັດໂຕຂອງຂ້ອຍ
ໂຕກາງນະບໍ່?
ເອີ ເອົາມາ ມາ.
ເພາະວ່າໂຕນະເພິ່ນລົດຢູ່ໃນບຸນນະ.
ໂອ້ ຈັບເລີຍຂ້ອຍມາ.
ນີ້
ຄົນກັນເອງ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ຄົນກັນເອງ 100,000 ຕິບໍ່?
100,000 ຈ້ະ.
ແຕ່ວ່າຄົນກັນເອງວ່າເພີ່ມໃຫ້ 200,000 ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ແກັດໜຶ່ງເລີຍ. ຄົນກັນເອງ 100,000 ເຮົາຕ້ອງເວົ້າຫຼາຍໃຫຍ່ທາງ
ໂດຍ
ໄປນຳກັນຢູ່. ເອົາແກັດໜຶ່ງ ແລ້ວກະມີນຳແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ມີນຳແດ່.
ມີແບບໃດກໍໄດ້ບໍ່?
ແບບໃດກໍໄດ້.
ມີຫຍັງມີນີ້
ຮະ?
ຢາຢູ່
ຢາກນ້ອງບິວເພິ່ນຫິວມາຕົວນີ້.
ເຮົາມີຕົວໃດ?
ແບບໃດກໍໄດ້ແລ້ວວ່າ.
ສີຊົມພູອ່ອງຕ່ອງແລ້ວຈັ່ງແຊບ.
ແຊບເນາະ.
ວ້າຍ
ຈະແກັດ
ແກັດໜຶ່ງ
ແກັດໜຶ່ງ.
ແລ້ວກໍປາກະປ໋ອງນຳເດີ. ຂາດບໍ່ໄດ້ ປາກະປ໋ອງຕ້ອງມີ. ເບິ່ງປາກະປ໋ອງກ່ອນ.
ແມ່ຄ້ານ້ອຍກະຊິຂາຍຫຼືບໍ່ຂາຍນີ້?
ຍັງນະ
ກົງໂກ້ ກົງໂກ້ ໃສ່ຕົວໃຫຍ່ນີ້ນະລູກ ຜູ້ເກັບ.
ມືບໍ່?
ປາກະປ໋ອງເປັນແພັກຫຼືເປັນແກັດ?
ຮະ?
ເປັນແພັກຫຼືເປັນແກັດ?
ອ້າວ ໂຕແພັກຊ້າເນາະ. ແພັກຊ້າ ວ່າກັນໄດ້.
ວ້າ ນີ້ຫິ້ວຕາມຫຼັງຢູ່ນະ.
ອັນແມ່ພີ່ລົງມາເກັບຈິພີ່.
ຜູ້ໄປເກັບຂະໜົມຜູ້ມາໄປ.
ນີ້ມັນຮອດແລ້ວບໍ່ນີ້?
ໄລ່ເບິ່ງ ໄລ່ເບິ່ງ.
ເອີ ໄລ່ເບິ່ງຮະ. ເອົາ
ຂະໜົມນີ້ເອົາປະມານເທົ່າໃດ?
ຍອດເປັນຄົນລ້າງຢູ່ຈັກເນາະ.
<laughs>
ແຮງແລ້ວ. ເອົາ
ໃຫ້ລູກ ເຈົ້າຊິເອົາຕົວໃດໃຫ້ພໍ່ຕຽງນະ?
ຂາຍຂວດ ຂາຍຊວດນີ້ເນາະ.
ເອົານີ້ ເອົານີ້ ເອົາເກັບໃຫ້ພໍ່ຕຽງ.
ເທົ່າໃດກໍ
ອັນນີ້ນະ 12 ນີ້ນະ 10,000.
ອັນນີ້ດ້ວຍ ອັນນີ້ຂອງພໍ່ຕຽງ ເກັບໄວ້ໃຫ້ພໍ່ຕຽງ.
ທອດເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕົ້ມໃຫ້ເມື່ອຍ ພີ່ນ້ອງເຮົາ ນ້ອຍນີ້ແຫຼະເພິ່ນ
40 50 60 70 80 90 ແສນ 120,000 130,000 140,000 150,000 160,000.
ແມ່ລູກສາວ ຮຸບມາ ຮຸບມາ ບໍ່ລະ
ເອົາ ບໍ່ແມ່ນຄົນ
ໂອ້ຍເນາະ.
ປະມານເທົ່າໃດປະຕູນ?
ເອົາຈັກ 200,000.
160,000 ຕື່ມຕົວນີ້ເນາະ.
ດຽວຕື່ມໄປເລີຍ.
ເອົາ ເຈົ້າຈະເອົາຕົວໃດໃຫ້ພໍ່ຕຽງນະ?
ແຖມ ແຖມເອົາເງິນ
ແຖມເອົາເງິນບໍ່?
ຢາກກິນຕົວນີ້.
ກິນຕົວໃດ? ມັນຂົມເດ້ລູກເອີຍ. ປ່ຽນໃໝ່ຊະລູກ. ຜູກໃນຂີ້ຝຸ່ນກັນເນາະ ເຕັມຢູ່ອັນນີ້.
ເອົາໄລ່ເບິ່ງດູ.
200,000 256,000.
เอ้า ຮ້ານນ້ອງບິວມີຮອດຊ້າງຂາຍພຸ້ນບໍ່ນີ້? ໄປເອົາ ອັນນີ້ຜົມນ້ອງພໍ່ນ້ອງບິວບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ ບໍ່.
ແມ່ນ ເອົາແຕ່ພວກນັ້ນແຫຼະ ກັບນີ້ແຫຼະ ຂະໜົມໄຂ່ນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າ
ມາເບິດກະເປົາ.
ສີ່
ເໜຽບຢູ່ ເໜຽບຕາຍ ບໍ່ 30 ບາດ.
ບາດ ເຈົ້າກ້າບໍ່ ພະນັນບໍ່ ຄ່ອຍບໍ່ 3000 ບາດ. ເອົ້າ
ແມ່ນດີບໍ່?
ເອົາໄກດີ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນດີ ແຕ່ວ່າຊິກ້າຊື້ໄປໃຫ້ເຂົາບໍ່ແຫຼະ.
ບໍ່
ຈັ່ງໃດຊື້ຫອຍມາລ້າງອັນຕົ້ມກິນ.
ໂອ້ຍ
ເອົ້າ ເອົາ ອາບນ້ຳອາບນ້ຳ ເອົ້າ. ເວົ້າຢອກ
ຈັບລັງແກ.
ທະລຶ້ງຫຼາຍ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ຈັກໄປໄດ້ໃດກໍ
ໃສ່ ໃສ່
ບໍ່ເພິ່ນຄວາມໝາຍມັນມີ ອອກມາກ່ອນຈ້ະ.
ເນາະ ເບິ່ງ
ຣີວິວອອກໄປ.
ໃນບັນລາ ມີຈັກຍີ່ຫໍ້ເນາະນີ້?
ມັນມີຈັກຍີ່ຫໍ້ນະ ອັນນີ້ຂອງເຮົາ.
ເຄຍແມ່ ເຄຍແມ່.
ເດັກມານີ້ແມ່.
ເຄຍແມ່.
ມັນຫ້າງຂ້ອຍຄືກັນ.
ບໍ່
ແມ່ນ.
ແຕ່ຂ້ານ້ອຍ ຕົວໃດດີທີ່ສຸດ?
ຂ້ອຍກໍຊິຊື້ຄືກັນນະ ປະຕູເລີຍ.
ບໍ່
ຂ້ອຍກໍຊື້ຕະຫຼອດເລີຍ ຊື້ຄູ່ມື້.
ເຄຍແມ່ກັບຊິເຄຍນະ.
ສອງ ສາມ
ເຄຍພື້ນທີ່
ເຄຍພື້ນທີ່.
ນ້ອງບິວ
ໄດ້ ຕອນທີ່ເຮົາໄປຕ້ອນໄປຝາກເພິ່ນກ່ອນ. ນີ້ ນວດໄປເນາະ ມາໃຫ້ເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ ກະໂດດລົງແລ້ວໄໝ?
ຫາກໍໄດ້ 200,000.
ຍັງເຫຼືອເທົ່າໃດ?
ຫາກໍໄດ້ 260,000. ອໍ 400,000 ບໍ່ເຈົ້າ?
ໂດຍ.
ເຫຼືອ 140,000.
ເດ້ ຖົງຂະໜົມໃຫ້ລູກ ໃຜມາ? ເອົາໄປເລັບ ເອົາດິນແດງມັນອອກເດີ ຄົບມືເດີ. ຜູ້ຫຍາບໆມາເລີຍ ມາເລີ ມາເລີ ຂາຍເດ້ ຂາຍເດ້. <laughs> ອັນມື້ນັ້ນກຸບເຈົ້າ ເອົາລະບໍ່ ກຸບເຈົ້າ ຈະລືມກຸບນັ້ນ ເລ່ໜ້ານະ ກຸບເຈົ້າໄດ້ຫັ້ນ.
ມື້ນີ້ແຫຼະ ສາວໃສ່ບັງແດດຢູ່ທາງ
ໂດຍ ມາກຸບແລ້ວເພິ່ນຊື້ ມາຊື້ເຄື່ອງມາລືມກຸບ.
ໃສ່ລືມຜັກ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ທາງບໍ່ຊຽງ ມາບຸນເນາະ.
ຄາເລ່ບໍ່?
ຄາເລ່ພຸ້ນທາງນັ້ນ.
ຄາເລ່ກະປ໋ອງແກັດໜຶ່ງ 200 ບໍ່?
ໂດຍ ໄປເບິ່ງແຊວໆຢູ່ເນາະ.
ຈະໄດ້ຊຶ້ງແທ້ທາງນັ້ນ.
ເປັນໄດ້
ກໍ ນອນບໍ່?
ຫາຂຶ້ນຖືກ
ຮອດລ້ານໃນປະຕູນັ້ນ.
ຮະ?
ເອົາຮອດເລີຍ.
เฮ็ดบิว เบิ่งดูหา มีหยังกินนะบิว ไปเบิ่งดูหน่อย ไปเบิ่งดู อีหล่าสิเอาหยัง ไว้
ทางของราคาไม่ได้นะ เบาแท้บางเนาะ
ราคาดีแท้จนเบิดเลยเนาะ เออ มีฮอดมะเขือนี่ อันนี้
กินข้านี่
มะเขือขึ้นเนาะ อ้ายไปยังนี่
ชื่อว่าเขาสิไปให้เขา
เฮ็ดส้มปะแปะบ่ ส้มปลาจ่อม
ตั้งหลายวะ
หิวแต่ฮอดแท้นี่
จักไปใช้อันเนี้ยเต็กท้องว่าอยากให้ลองอันปลากระป๋องนี่บ่ให้ลองถึงซิมอยู่เถื่อ
อิหยังก็
เอาปลากระป๋องเจ้านะ ให้ว่าใช้ซิม
ให้ชิมกับเบิ่งหน้าเบิ่งตานะ
อ๋อ มาเลย
เปิดหน้าด้วยเป็นไผดิ
มาเลยเลย บ่อยากอันเบิ่งอยู่ ตัวนี้ 10 พันเลยตัวนี้
เอานี่ เอา
ตัวไหนลูก เป๊กเป๊ก
โอ้ย ในเฮือนเจ้าก็มีล่ะ อ่ะ ตัวนี้มันหนวกหูอีกแล้ว
เบิดแล้วเนาะ สิเบิดแล้วเนาะ
อันนี้
มีแต่น้ำหวานอยู่ในนะ
มียังน้ำหวาน มีเสียง
ที่ห้องกะบ่มี
กะเบิดจ้า
นี่หิวข้าวหิวน้ำไม่ใช่อีนี่
เอามากิน เอามากินข้าวกบ สบายสบาย กินข้าวกบโลด
คำมะม่วงก็ห้าม ห้าม ห้ามเด็ดบ่ ห้าม
น้ำหวานน่ะเนาะ
เออ
เอานั่นเลย โคตรล็อกกันนี่
อย่าเดี๋ยวเอาทิปอยู่นอกเอง เออ เดี๋ยวถังขยะมันอยู่
มีใครกินน้ำหวานบ่
No.
ครับ
นี่แค่เด็ดๆ นี่
ตัวหนึ่งแบบหนึ่งอะ เขายังบ่ได้ใส่ มีน้ำเชื่อมยังเขาแยกแยกน้ำแยกตอนกัน
บ่ เอามา อันนี้ไอ้ เอาหมากสาลีนี่กับ
แบบแยกน้ำแยกตอน
กับอันนี้
เอาแม่ปลากระป๋องได้ไหม
โดย
ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ
ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่ง
ขอบใจ ขอบใจ
เอาอันนี้อัน
ให้คนติดตามช่องหลายๆ กดให้อยู่ได้แหละ ช่องไง
ขอบใจ
เอานั่นถุงหนึ่ง อันนี้สาม เลย แล้วก็มีหยังเนาะ มันบ่นี่
น้ำมันทอด
แต่แนวมันอ้วนได้นี่เนาะ
เพราะว่ามันเป็นกล้วยสุกเด้ มันเลยออกสีน่ะ ถ้าว่ากล้วยบ่สุกกินบ่หวานได้
มันเคยว่าคือใหม่ แบบว่ามันติดกระทะเลยได้นี่เนาะ
มันทอดของกล้วยสุกออกสีนี้
หวาน เอาเลยถุงหนึ่งหมากสาลีเนาะ หมากสาลีได้เนาะ
สาลีทอด
หมากสาลีทอด
สาลีทอดกับหยัง กล้วยบ่
เอาซ้ำนั่นนะ ไอ้ยังจะเอาตัวนี้
ตัวไหน ตัวนี้ขนมรังผึ้ง อันนี้ถุง 10 พัน
บ่เอาตัว
มันมีเผือกกับจักหน่อย
เนี่ยนั่น โอ้ โอ้ เอาซ้ำนั่นแหละ เท่าไหร่
รวมกันแล้ว ที่ 30
นั่นนำได้
แม่น 35
นั่นนำ
อันนั้นนะ
บ่ นี่ นี่
เออ อันนั้นต่างหากว่ะ
เออ แม่น
อันนั้นต่างหาก อันนี้อยู่ในรวมกัน 30
เออ เลยเลย บิว เอาเงินไปจ่ายลุงไป
ไปแล้วล่ะ
ของเจ้า 5,000
เอาแม่เงินน่ะ
เอาเงินทอนนำเลย ให้เงินทอนน่ะ เงินทอนแม่ เงินทอนแม่ เอามา เอามาเงินน่ะ เพิ่นเอาลุงเอาเงินให้เลยไปลูก ขอบใจลุงนำเด้อ ไป ขอบใจลุงนำ
เก่านะบ่บุญนะ
ขอบใจลุงนำ ขอบใจ
ได้ 70 เนาะ เขา 70 เป็นว่า
ได้มานี่กะ
โอเค ขอบใจว่ะ
มา
ของไผนะ ของไผนะ ของไผ
ของบิว ของบิวแพงเงินจ้ะ
เอา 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 ก้นหมูอ่อน ก้นหมูอ่อน อย่าเฮ็ดอ่อน เฮ้ย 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 เฮ็ดอ่อนได้ไหม เฮ็ดอ่อน เฮ็ดอ่อน เฮ็ดคือว่านี่ บ่แม่น เฮ็ด
ได้ยังน่าสวยนะ
ได้ กำไร
เอาเลย เฮ้ย
บ่ว่าจะหด หดเขาเบิดแล้ว เขาเบิดแล้ว
โอ้ย
ของบริษัทไป
โดย
อ่ะ พัน อ่ะ เอาลอง ลอง เอา เอา ใส่ ใส่คือบ่ติงได้นี่ แข่งกันได้อยู่นี่ สิพอนกัน เอ้ย ลูกหล่ะ
ใส่น้ำลาย
ใส่น้ำลาย มันหอม หุย หอมหุย หลายๆ นะ
จะชิมเรื่องไหมลูก
ฮะ
ตะแลอ่ะ
มันเริ่มล่มย้อนบ่ โอ้ย
เออ เหยียบในมะขาม อย่าตะแลคือพ่อ
เออ บ่ได้ใจนี่เอาโลด
เออ คัดได้คัดเอา
เฮ้ย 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 ใส่ ใส่
เออ ไปเหยียบนะ เหยียบในมะขาม
โอ้ ไปเหยียบในมะขามแล้วเจ็บบ่
มีก้นเดือมเชื่อมอยู่ค่ะ
เฮ้ย เนาะ
คักแต่ส่งนะ
มาพี่น้อง ประตูน เอา
เลย
เด้อ พุ่นเด้อ พุ่นเด้อ จอกอยู่ใน
เพิ่นเอิ้นเพิ่มพลังบ่
แม่น นี่ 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 ตู้ ครับ อยู่ใน ใส่ห้ามใส่น้ำลาย
แต่ก็สม
มาพี่ มาพี่ มาพี่
อันนี้ซื้อได้หา ซื้อได้ก็บ่ได้กินนี่นะ โอ้ย เอาเงินเท่าไหร่นะ เอาเงินเท่าไหร่ของบ่เสียง
ซื้อน้อยเดียวเอา
1,240,000 ได้กินบ่
ประมาณจักโมงเดียว บิวให้คืนนี้ให้ได้สักเงียบบ่
ให้ได้หายญาติกันคืนนี้นะ
สักเงียบ สักเงียบบ่
ไปเฮือนเพิ่นก็ให้เด้ อายเพิ่นแหละ
ญาติกันมาดึงกันเนาะ
น้ำจิ้มมัน 1,100 650,000 ไว้
บ่ได้ บ่ได้ 650,000
แสนสี่
ตลาดก็บ่ได้
เอาไปเกะออกมาสีมันนี่เนาะ
มา มา ไปดิ
มันเป็นแค่เดียวตกตุ้ยแล้วนั่นก็เห็นบ่
ใช่ ถูกแล้ว ตื่นมาแล้วก็หาแนวกินเลย อันนี้คือของผอมๆ อันนี้ก็ของผอมๆ
ค่อยเฮาว่าแป้งหลายเนาะ
แม่น ໝາກສາລີນະບໍ່ຫຼາຍເນາະ ຖ້າຈິງນະໝາກສາລີຄືວ່າແລ້ວເຂົາກໍມັນກໍແບບທອດບໍ່ໄດ້ແລ້ວບໍ່ ຖ້າບໍ່ມີໝາກອັນນະ ແປ້ງ.
ຊິຢ້ານໄດ້ກັນນະ.
ໂອ້ຍ ເນາະ
ຖືວ່າບຸນເກີດມັນມາຖອດ
ງາມເນາະ.
ເນາະ.
ມີໄມ້ແລ້ວມັນໃສ່ຖົງເທົ້າ
ໄປຕາຍເດ້.
ແກນ້ຳຫວານຈ້ຳນະ ອີ່ຫຼີ ມັນຄືບໍ່ຫວານເນາະ.
ເອົາບໍ່?
ຮະ?
ຍອດແລ້ວ.
ເຈັບຄໍເລີຍ ຢາກກິນຫວານ. ບິວ ບິວ. ໂຢ ເອົາໃຈແລ້ວແນ່ ລາວກະວ່າໂຕນປາກະປ໋ອງເລີຍ ແກັດໜຶ່ງກີ້ນີ້.
ໂອ້
ນ້ຳຮ້ອນເດີນີ້.
ບໍ່ ໂຕນີ້ບໍ່ຊຽງໄດ້ກິນຢູ່ດອກ ບໍ່ຊຽງໄດ້ກິນ ບໍ່ຊຽງນີ້ຮູ້ ບໍ່ບຸນນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ກິນ
ບໍ່ຊຽງ ເອົ້າ ເຂົ້າບໍລິສັດ ບໍລິສັດຕະກີ້ເດ້ ສັກເຈັດໂມງກີ້ເດ້.
ມັນຈະລືມລົດຊາດແລ້ວ ຈັກຊີມ
ຂ້ອຍຕິດຕາມຢູ່ເມື່ອກີ້ນະ. ໂອ້ ເຮັດວຽກນີ້ຄືໃສ່ສູດ
ຄືແຕ່ງຫຼໍ່ແທ້ຕິ.
ຫຼໍ່ແທ້ ເພາະວ່າມັນມີມື້ໜຶ່ງ ມື້ສະຫຼອງ ສະເຫຼີມສະຫຼອງຫຍັງບໍ່ ເຮົາກໍເຕັ້ນ ໂອ້ ຍັງ
ໄດ້ນະ ຊິຂອງໄດ້ນະ.
ສອງປອງຈັກພັນນະ. ເອີ ນົມສອງປອງຈັກພັນ.
ນົມຍັງນະ?
ນົມ
ໄປ ໄປເບິ່ງນຳເອື້ອຍດິ.
ໃຈບໍ່?
ໂອ້ ມັນຮ້ອນເດ້ ມັນຮ້ອນບໍ່? ເຮົານີ້ມາເຕັ້ນ.
ໄມ່ບໍ່ເພີ່ມບໍ່?
ເພີ່ມປະລິມານບໍ່?
ບໍ່
ເອົາເດ້
ບໍ່ ກໍມັນເຂົ້າກັນ ກິນກັບຂະໜົມຫິມະນີ້ກັບ
ຂະໜົມຫິມະ
ຕື່ນມາແຕ່ເຊົ້າ.
ນ້ອງບິວກິນໃນກຸ້ງນະລູກ.
ຮະ?
ນອນຍັງ
ຕື່ນແລ້ວບໍ່? ຕື່ນແລ້ວ ເນາະ ເລີ່ມຈະຕື່ນໄວໆ ຈ້ະ ເພື່ອນ
ຢ່າໄປຮອດ
ຈັບເບິ່ງດູຫາ ຜູ້ຍິງເດີຜູ້ຊາຍ.
ລະເບີດອອກແລ້ວ
ເດືອນຄອງແລ້ວ
ເດືອນຄອງ.
ໂອ້ ເຈົ້າກໍພໍເຮົາເນາະ ໜ້ອຍໜ້າຈັກນີ້ບໍ່ຢູ່ ເຫັນບໍ່
ວ່າອັນພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ບາງຄົນອາດຈະຂ້ອງໃຈວ່າເປັນຫຍັງທີມງານພາຍກະເປົາຄືມີແຕ່ເອົາແວະທາງໜ້າ ຢາກໂຊບໍ່ ຢາກໂຊກະເປົາລາຄາແພງບໍ່ ຊັ້ນບໍ່ແມ່ນນະ.
ບໍ່ແມ່ນ
ປິດພຸງ
ສາເຫດ
ນີ້ແຫຼະ.
ປີມັນຍັງສວດມາ
ມັນດັນລົງມາ.
โอ้ย
เงื้องเลย
มันดันออกมาเลย
น่าเกลียดเนาะ น่าเกลียดเนาะ
น่าเกลียดได้
บ่ ໜ້າແພງ ເປັນຕາຊັງ.
ແພງຄືຊິໄດ້
ບໍ່ແມ່ນເນາະ ເປັນຕາຮັກຊະດອກ.
ເອົາກ້ຽງປັນບໍ່?
ແບ່ງບໍ່? ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ເຈົ້າກ້ຽງມາແບ່ງປັນສູ່ກິນພີ່ນ້ອງ.
ໄປໄດ້ບາດນີ້
ເນາະ ໄປຊັ້ນ
ໄປ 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 ເດີນທາງປອດໄພເນາະ.
ຂຶ້ນມື້ນີ້ນະ.
ລ່າສຸດນີ້ຖາມລຸງຈັນວ່າ ທາງບ່າວບຸນວັດປ່າກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ.
ເອົ້າ
ວັດປ່າກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ
ເພາະວ່າ
ເມຍລາວໄຂ້
ເມຍລາວໄຂ້
ເມຍບໍ່ສະບາຍ.
ກັບລຸງເຮີມກໍວ່າ ລາວບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຄືກັນລຸງເຮີມ.
ເອົ້າ ເວົ້າວ່ານີ້ຄືບໍ່ຂຶ້ນຢູ່ ວ່າເປັນແຜນບໍ່?
ເກັບ ໜ້າຈະເພິ່ນວ່າເກັບວຽກເກັບງານບ້ານຄ່ຳ ເທື່ອມັນຄ່ຳແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ.
ອໍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຜູ້ໃດສະດວກກໍຂຶ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົານີ້ຂຶ້ນຢູ່ ດຽວໄປຊື້ລົດຈັກກ່ອນ.
ເພິ່ນເອົາກ້ຽງມາແລ້ວ.
ເອົາໄປໃຫ້ ໄປຝາກເຂົາ.
ວ້າວ ຄັກນັ້ນນະ.
ແຕ່ຍັງບໍ່ພໍບອກວ່າ
ຄັກທີ່ແນ່ໆນັ້ນ ໄປຝາກ
ໄດ້ຕື່ນເຕັ້ນ.
ຄັ້ງແລກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັ້ງແລກທີ່ຊື້ລົດຈັກໄປໃຫ້ພີ່ນ້ອງຢູ່ເມືອງເຊໂປນ. ບໍ່ເຄີຍຊື້
ບໍ່ເຄີຍຊື້ ໄປຈັກເທື່ອ
ເປັນຄັ້ງແລກ. ໄປເລີຍ.
ໃຜເດ້ເປັນຜູ້ໂຊກດີຕິ.
ໄປລຸ້ນນຳກັນຄລິບຂ້ອຍ
ບໍ່
ຕໍ່ໄປເດີ.
ຖ້າເບິ່ງຄລິບເຈົ້າເນາະ.
ບອກມັນກໍບໍ່ລຸ້ນແລ້ວວ່າ.
ດຽວເພິ່ນຊິຮູ້ຕັ້ງແຕ່ຊິຮູ້ພີ້ແລ້ວເນາະ.
ມາປັນລູກ ມາປັນ.
ເນາະ ໄປລຸ້ນ ລົດຈັກໜຶ່ງຄັນພຸ້ນໄດ້ຂຶ້ນຮອບ.
ໄປຈອດໄວ້ປ່າແຖວນັ້ນແຫຼະ ເສຍສູດນ້ອງອຸໄທກ່ອນ.
ໂອ້ ຂອບໃຈເດີ.
ລູກສາວຢ້ຽມມາຝາກມາຕ້ອນພີ່ນ້ອງ ຊຸດນີ້
ໄປຢູ່ເບິດແລ້ວທ່ານນີ້.
ບ່າວຈັນເນາະ ບ່າວຈັນ ແລ້ວກະໃຜທີ່ຂຶ້ນນະນະ. ສີ່ແລ້ວຢູ່ນີ້ ສີ່
ບ່າວຈັນ ບ່າວລີ ບ່າວບຸນນີ້ແຫຼະ ບ່າວຊຽງ ບ່າວຍາວ
ປະມານຫ້າຫົກຄົນ.
ບ່າວຍາວກໍຈະຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ ຊິໄດ້ຍິນເວົ້າມື້ນັ້ນດອກ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ມີແຕ່ພອນໃຫ້ເບິ່ງບາດນີ້.
ວ່າເງິນເດືອນ
ເອົາ ຕ້ອງເບິ່ງໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເບິ່ງ.
ຕ້ອງເບິ່ງໄດ໋ ບໍ່ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ ສາວກໍໄດ້ເນາະ ປະມານນີ້ພີ່ປ້າກໍບໍ່
ໄປ ໄປເນາະ ກໍຊິເດີນທາງແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ອຸ້ຍ ຄົນງານເຮົາ ເອີຍ ນັ່ງ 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 ນັ່ງ. ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຕັດພາບມາ ມື້ນີ້ກໍມາຫຼັງບ້ານພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຊິມາຫາແນວກົບແນວກິນ ໄປກິນເຂົ້າກ່ອນບັດນີ້ເນາະ ສວຍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ. ໂດຍ ຂໍໂຕໄປຫາເຮັດກິນກ່ອນເດີເນາະ. ຄລິບນີ້ສາວເພິ່ນຊິຂໍຈົບໄປກ່ອນ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງສາວໃບເພີນທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວໃບເພີນເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີເນາະ ກັບນ້ອງບິວຕີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວເນາະ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.